สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาทำกันต่อในข้อที่2นะครับของแบบฝึกหัดที่ 1.31 นะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน 2 ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ ข้อที่ 2 โจทย์ว่ายังไง โจทย์บอกว่าครูมีเชือกยาว8เศษ3ส่วน5เมตรนะครับ แล้วก็แบ่งให้นักเรียน 4 คนคนละ1เศษ4ส่วน8เมตรนะครับ ครูจะเหลือเชือกกี่เมตรนะครับ เรามาแสดงวิธีคิดกันเลยนะครับ วิธีคิดนะครูขอใช้รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ ในการแสดงวิธีคิดนะครับ ใช้ตัวนี้แทนเชือกนะครับ เชือกนะครับ เชือกยาว8เศษ3ส่วน5เมตรใช่ไหมครับ เราก็แบ่งเชือกออกเป็นกี่ส่วนครับ 5 ส่วนใช่ไหมครับ นี่คือเชือกทั้งหมดก่อน ขอเป็นสีเข้มๆหน่อยนิดนึง นักเรียนจะได้ดูออกง่ายๆนะครับ ชืบ นี่คือเชือกนะครับ เชือกเส้นใหญ่เลยนะครับ เชือกเส้นนี้นะครับ ยาว ชืบ เชือกยาว8เศษ3ส่วน5เมตรนะครับ ทีนี้แบ่งให้นักเรียนกี่คนครับ 4 คน คนละเท่าๆกันใช่ไหมครับ คนที่1ชืบ1เศษ1ส่วน4ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ แบ่งให้นักเรียนคนละ1เศษ1ส่วน4เมตร ต่อไปคนที่2นะครับ ก็1เศษ1ส่วน4เมตรนะครับ ต่อไปคนที่3 ชึบ ก็1เศษ1ส่วน4เมตรนะครับ ต่อไปคนที่4ก็1เศษ1ส่วน4เมตร ส่วนที่เหลือนะครับ ที่เหลือ คืออะไร ครู จะเหลือ เชือก ที่เหลือคือครูจะเหลือเชือกนะครับ วิธีคิดก็จะประมาณนี้พอให้นักเรียนมอง ภาพออกนะครับ ทีนี้เรามาแสดงวิธีทำกัน วิธีทำนะครับ ครูมีเชือกยาว ครูมี เชือกยาวก็คือ8เศษ3ส่วน5เมตรนะครับ แบ่งเชือกให้นักเรียน แบ่งเชือก ให้นักเรียน4คนใช่ไหมครับ4คน แบ่งเชือกให้คนละ แบ่งนะครับ ขอเขียนให้มันสวยๆนิดนึง แบ่งเชือก ให้นักเรียน4คน แบ่งให้เชือกให้คนละ เท่าไหร่ครับ1เศษ1ส่วน4เมตรนะครับ เชือก แบ่งเชือกให้นักเรียนเราจะรู้ว่าแบ่งเชือกนักเรียนเท่าไหร่ แบ่ง เชือกให้นักเรียน4คนใช่ไหมครับก็เอา4คูณกับ1เศษ1ส่วน4นะครับ เราก็จะได้ อะไรครับ4คูณ เราก็เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับก็4 1เป็น4บวกตัวทด1ก็บวกตัวเศษ1ก็กลายเป็น5ก็จะเป็น4คูณเศษ5ส่วน4เมตรนะครับ แล้วเราก็ตัวเศษ คูณตัวเศษได้เลย ก็4คูณกับ5นะครับส่วนด้วย4หน่วยก็เป็นเมตรนะครับก่อนที่จะคูณเราก็ตัดทอนได้แล้วก็ตัดนะครับ4 1เป็น4 4 1เป็น4ก็จะเหลืออยู่แค่เท่าไหร่ครับ เหลืออยู่แค่ 5 คูณกับ 1 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 5 เมตร แสดงว่า แบ่งให้นักเรียน 4 คนนะครับ ก็คือ 5 เมตรนะครับ รวมกันคือแบ่งไป 5 เมตร ทีนี้ ครูเหลือเชือกนี่คือคำถามใช่ไหมครูเหลือเชือกกี่เมตร ครู เหลือ เชือกนะครับ จะรู้ได้ยังไงก็คือเอาเชือกทั้งหมดใช่ไหมครับ เชือกทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ครับ8 เศษ3ส่วน5นะครับ ลบออกจากที่แบ่งให้นักเรียนก็คือ 5 เมตรนะครับ เราก็เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษ ส่วนเศษเกินก่อนนะครับ8คูณ5เป็น 40 บวกเศษเป็นเศษ 43 ส่วน 5 นะครับ ลบด้วย 5 เมตร ที่แบ่งให้นักเรียนไปนะครับ ก็จะได้ เศษ 43 ส่วน 5 ลบด้วย 5 นะครับ จะบวกกับจะลบก็ได้ตัวส่วนต้องเท่ากัน ตอนนี้ไอ้5เนี่ยมีส่วนเป็น 1 ใช่ไหมครับ เราครูจะทำส่วนให้เป็น 5 เพื่อให้ส่วนเท่ากัน เราก็เอาอะไรมาคูณครับ ถึงจะได้ส่วนเป็น 5 ก็ต้องเอา 5 มาคูณนะครับ ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นเศษ 43 ส่วน 5 ลบด้วย 5 คูณ 5 ก็เป็นเศษ 25 ส่วน 5 นะครับ 43 ลบ 5 ก็จะเหลือเศษ 18 นะครับ ส่วนด้วย 5 ตัดทอนได้ไหมครับ ไม่ได้ ตอบก็ยังไม่ได้ เพราะว่าเป็นเศษอะไรครับ เศษเกินนะครับ เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ โดยเอา 18 ตั้งหารด้วย 5 5 คูณอะไรได้ 18 ครับ 5 คูณ 3 เป็น 15 ขาดอยู่ 3 ก็คือเศษ 3 ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน 5 นะครับ เมตร ก็แสดงว่าครูจะเหลือเชือกใช่ไหมครับ ตอบได้เลยว่าครูจะเหลือเชือกเท่าไหร่ครับ 3 เศษ 3 ส่วน 5 เมตรนั่นเองนะครับ ครู จะเหลือ เชือกนะครับ 3 เศษ 3 ส่วน 5 เมตรนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ 2 นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วิธีการหลักการก็ประมาณนี้ นักเรียนก็ฝึกบ่อยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 ครูก็ขอตัดไปอีก1คลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามข้อต่อไปด้วยในคลิปต่อไป สวัสดีครับ